ทำอะไรอยู่คะลูก
ตักน้ำแข็งค่ะ
วันนี้อยู่ที่ไหน
วันนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก้อยเด้งนะคะ อันนี้เป็นร้านใหม่ค่ะ ตามมาจากร้านเก่านะคะ อร่อยมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่อร่อยที่สุดในโลก ปกติหนูจะไม่ชอบกินลูกชิ้นนะคะ แต่ว่าลูกชิ้นร้านนี้หนูชอบกินค่ะ เพราะอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกิน มาดูเลยค่ะ
นี่เลยนะคะ เจ้าของร้านก็สวยสวย
ขอบคุณมากค่ะ
ผักก็สดนะคะ ที่นั่งก็กว้างขวางมากเลยค่ะ มีหลายโต๊ะเลย มีที่ให้นั่งรอด้วยนะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ห้องน้ำสบายๆนะคะ มีที่นั่งกินตรงนี้ด้วยนะคะ ชมวิว ทุ่งนาสวยๆยามเช้าค่ะ เลี้ยงปลาด้วย ทำบ่อปลาด้วยนะคะ น่ารักมาก มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ อุ้ยเปียก ตรงนี้เปียกอยู่นะคะ ฝนเพิ่งตก <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมแบบไม่ต้องปรุงกันนะคะ ว่าน้ำซุปเขาจะหอมอร่อยแค่ไหน เข้มข้นมาก ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะคะ